สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตร ปีวอกนะคะและนี่คือดวงประจำเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565เหมือนเรียงไพ่ไม่ค่อยดี เหมือนเรียงไม่ตรงค่ะขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่การงานก่อนนะในเดือนนี้นั้น คนเกิดปีวอก คุณค่อนข้างร่าเริงนะมีความสุขแล้วก็ ดูไม่เครียดในเดือนนี้ ถามว่างานคุณเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรเลยค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะอย่าคือโอเคมันไม่ได้เร่งไม่มีอะไรหวือหวาเข้ามา แต่ว่า ตัวคุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะอย่าหยุด พักได้ นะคะแต่อย่ามากเกินไปทำให้มันเป็นสม่ำเสมอ นะคะไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์ ไปทำงานจันทร์ถึงเสาร์ ช่วงระหว่างนี้มี OT มีงานเพิ่มก็ทำไป เป็นต้น นะคะ มีออนไลน์นะคะ Facebook YouTube อะไรเปิด เพจเอ่ยเปิดเว็บไซต์ตัวเองเอ่ยก็ทำไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะแต่คุณทำตัวให้คุณร่าเริงนะถูกต้องแล้ว นะคะ มัน คือตรงนี้มันเป็นแฮงแมน อาจารย์ก็บอกให้คุณทำไปเรื่อยๆ นะและที่สำคัญที่สุดคนที่ทำอยู่ในโลกออนไลน์ทุกคนเนี่ยนะ ให้ทำตามกฎ ของแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่ด้วยนะคะกฎระเบียบข้อบังคับอะไรของเขาก็ดูให้ดีแล้วก็ทำตามนั้นด้วยนะเดี๋ยวมานั่งเครียดคิดมาก เหมือนคนงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมานั่งโทษตัวเองไม่ได้นะคะนะแต่ยังไงขอให้คุณทำไปเรื่อยๆทำต่อลุยต่อไป นะคะใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป นะพ้นเดือนนี้ไปแล้วก็ต้องทำไปอีก นะคะ สรุปการงานอาจารย์ให้ผ่านในเดือนนี้ นะ ต่อไปเรื่องการเงินนี่แหละการที่เราทำไปเรื่อยๆนะคะ นะเรามีความสม่ำเสมอในตัว มันก็มาซึ่งเงินค่ะกระเป๋าตุงกระเป๋าหนักกันเลย นะ แต่ก็ต้องรู้จักเก็บนะคะรู้จักใช้รู้จักจ่ายนะทำบัญชีครัวเรือนซะอันนี้เก็บนะอันนี้ค่าไฟอันนี้ค่าอินเทอร์เน็ตอันนี้ค่ารถโรงเรียนลูกนะอันนี้ค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องจัดแจงออกมาอย่างชัดเจน ในสมองตัวเองก็ได้หรือสมุดโน้ตก็ได้ เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งนะคะ รหัส เข้าสู่แอปพลิเคชันหรือบัตร ATM แอปธนาคารต่างๆอย่าโน้ตเอาไว้ในโทรศัพท์ นะคะ อย่าถ่ายรูปเอาไว้ในโทรศัพท์ให้แยกออกมาลงสมุดโน้ตให้หมด ไม่ควรเลยมันแฮกกันได้นะคะ มันทำกันได้นะ เพราะว่าตำรวจเรายังไม่ได้เป็นวิศวกรข้อมูลนะน้อยมากถ้าตำรวจเป็นวิศวกรข้อมูลเยอะๆเนี่ยจะดีแล้วก็ พึ่งได้ นะคะ นะสรุปการเงินผ่านค่ะกระเป๋าหนักกระเป๋าตุงเลยค่ะเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพมาสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อนน่ะ โรคในช่องท้องอะค่ะปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลหาหมอ เราดูแลตัวเองได้ บางคนเป็นโควิดก็ยังดูแลตัวเองได้ติดต่อกับหมอทางแชทนะคะไป แต่แถวบ้านอาจารย์ไปรับยากันเอง จริงแถวบ้านอาจารย์ไปรับยากันเองนะไม่รู้ล่ะ มันไม่รู้นะคือดูแลตัวเองได้แล้วอะ แต่คงจะมีปัญหาเรื่องอาหารการกินนิดนึง นะ ก็ไม่ยากอะไรหรอก คุณทำได้อยู่แล้ว นะคะ สุขภาพจะได้ผ่านค่ะผ่านดูแลตัวเองได้นะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ ถ้าหากคุณปิ๊งคนนี้นะคนคนหนึ่ง ปิ๊งละ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ปิ๊งคุณนะเขาไม่รู้จักคุณเขาไม่มองเห็นคุณเลยเขาไม่รู้จักคุณเลย ทางนั้นที่ก็เคยพบเคยพูดปะพูดพบปะพูดคุยกันแล้วนะเหมือนไม่อยู่ในสายตาวงนอกอะ ทีนี้ทำไง ต้องทำตัวให้เด่นขึ้นมาให้ได้ใช่ไหม คือ เธอและเขาไปอยู่ที่ไหนล่ะ สมมติไปงานเลี้ยงเราก็ไปงานเลี้ยงด้วย นะใช่ไหมเขาขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปด้วยเขาไปเดินห้างเราก็ไปเดินห้างด้วยทำตัวให้แบบ เห็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ สร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะในเดือนนี้ คุณ ทำแต่งานของตัวเองค่ะสนใจแต่เพื่อนฝูง มากจนเกินไปจนไม่สนใจแฟน นะในเดือนนี้นะ กินเลี้ยงอะไรตรงไหนก็เอาแฟนไปด้วยดีกว่า สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนที่ไหนเอาแฟนไปด้วย จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหินห่างจนห่างเหินกันออกไปมันไม่ดีเลยนะคะในบางท่านอยากจะมีลูกมีได้คุณต้องพร้อม ทุกอย่าง ค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องจ่ายใช่ไหมทีนี้จะมีค่าอะไรค่าเลี้ยงดูค่านมผงค่าแพมเพิร์ส ค่าตรวจอะไรไม่รู้ละค่าฝากพิเศษอะไรไม่รู้อ่ะมันเยอะไปหมดเลย คุณต้องพร้อมนะไม่ใช่อยู่ๆจะเอาลูกมามัดใจไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ผิดละ ผิดละ นะแต่ถามว่าโอกาสที่ดีๆจะเข้ามามีไหมมีค่ะ ตัวจบเป็นเนี่ยค่ะ1เหรียญนะคะ คุณสามารถที่จะควบคุมและ control ได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ถ้าคุณเข้ามาดูในคลิปนี้ <laughs> นะคะ อ่ะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นั้น ความจริงแล้วคุณเป็นคนไม่เครียดนะในเดือนนี้ แล้วมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ผ่านไปอย่างง่ายๆได้โดยที่คุณเหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะคุณค่อนข้างมีดวงด้วยในเดือนนี้ นะแต่ก็มาแย่ตรงนี้หน่อยเนี่ยแฮงแมนขึ้นมาตรงนี้แย่นิดนึง มันจะไม่แย่ก็ต่อเมื่อคุณรู้จักพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นตรงหน้า ต่างหากนะจึงจะรอด นะคะ อย่างอื่นโอเคหมดเลยค่ะไม่มีปัญหา เพราะนั้นเดี๋ยวนี้เหมือนคุณทำชีวิตไปเรื่อยๆได้แต่อย่าเรื่อยเปื่อยนะทำไปเรื่อยๆได้แต่อย่าเรื่อยเปื่อย นะคะ งานดีกระเป๋าตุง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้ นะ มาหมดแล้วนะคะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ